สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของพวกเรากันอีกแล้วนะครับวันนี้พบกับผมเจษรับหน้าที่ดําเนินรายการแล้วผมเนี่ยได้นําเรื่องที่เรียกด้วยว่าใครหลายๆคนเนี่ยน่าจะสนใจกันเป็นอย่างมากเลยเพราะว่ามันเกี่ยวกับการทหารอีกแล้วนะครับแต่ไม่ใช่การทหารยุคปัจจุบันแต่อย่างใดเราจะมาพูดกันถึกการทหารยุคกลางหรือว่ายุคอัศวินกันดีกว่านะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงประเภทของกองทัพในยุคกลางกันดีกว่าว่าเขามีกองทัพประเภทไหนกันบ้างนะครับหลายคนเนี่ยเคย เคยเล่นเกมเนี่ยอาจจะได้ยินนะครับคำว่ามิลิเชียเลวิสนะครับหรือว่าแมนแอดอาร์มเนี่ยมันแปลว่าอะไรกันมันมีความแตกต่างยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมานะครับสรุปให้ฟังซึ่งข้อมูลเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าต่างที่เนี่ยเขาก็จะตีความกันแตกต่างกันออกไปเพราะอะไรเพราะแต่ละประเทศเนี่ยนะครับเขาก็อาจจะใช้งานไม่เหมือนกันหรือหน้าที่กับบทบาทของแต่ละกองทัพเนี่ยมันอาจจะมีความคล้ายคลึงกันนะครับผมก็เลยอาจจะมีความแตกต่างกันนะครับจากหลายแหล่งที่มา และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยนะครับเราไปเริ่มทําความรู้จักกับกองทัพเหล่านี้กันเลยดีกว่าถึงผมจะบอกว่านะครับการตีความเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันออกไปแต่ว่าทุกที่เนี่ยนะครับมีจุดที่เหมือนกันอย่างหนึ่งคือกองทัพในยุคกลางเนี่ยนะครับเราจะแบ่งได้เป็น2หมวดใหญ่ๆเลยนั่นก็คือ Profess i o n a l Army นะครับกับ Non-professional Army ซึ่งมันแตกต่างกันยังไง p r ร f e s s i o n a l Army เนี่ยคืออย่างที่แปลเลยครับมันคือทหารอาชีพครับผมทหารที่ถูกฝึกมาเพื่อรบอย่างเดียวมีหน้าที่นะครับในการต่อสู้ในสงครามเป็นทหารที่ได้รับเงินเป็นค่าตอบแทนและประจำการตลอดเวลานะครับผมซึ่งไอทหารโปรเฟชชั่นอลพวกนี้เนี่ยมันจะแบ่งเป็นอะไรได้บ้างนะครับเราจะเริ่มจากสิ่งที่ทุกคนคุ้นเคยกันก่อนเลยนะครับผมนั่นก็คือ อัศวินนะครับผมอัศวินเนี่ยอย่างที่เราได้รู้กันเลยว่าเป็นนักรบที่ถูกฝึกมาให้มีคุณภาพการรบที่ดีที่สุดในยุคกลางแล้วนะครับผมซึ่งพวกเขาเนี่ยจะได้รับการฝึกมาตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่มีฐานะเป็นสไควเออร์นะครับหรือว่าผู้ที่จะถูกฝึกขึ้นมาให้กลายเป็นอัศวินเขาจะได้รับการฝึกอะไรบ้างเขาจะได้รับการฝึกการต่อสู้นะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธอะไรก็ตามธนูดาบหอกทื่ทุกอย่างเนี่ยอัศวินต้องทําเป็นนอกจากนี้เนี่ยพวกเขายังได้รับการศึกษาด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการหรือว่าารย โต๊ะอาหารการเรียนหลักชิวาลี่หรือว่าวิถีของอัศวินรวมไปถึงศาสตร์บัญชาการรบต่างๆนะครับด้วยความที่พวกเขาเนี่ยเป็นชนชั้นโนเบิลนะครับหรือว่าเป็นชนชั้นสูงเขาก็จะได้รับคุณภาพชีวิตที่แตกต่างจากทหารทั่วไปนะครับผมแล้วทหารอาชีพนอกจากชนชั้นที่เป็นอัศวินนะมีอะไรอีกที่ใกล้เคียงกับความเป็นอัศวินมากๆที่หลายคนอาจจะสับสนกันนะครับผมทหารกลุ่มนี้เนี่ยเราจะเรียกพวกเขาว่าเมนแอดอาร์มนะครับหรือว่า ปลเป็นไทยตรงๆเลยเนี่ยก็คือกลุ่มคนติดอาวุธนะครับซึ่งพวกเขาเนี่ยก็จะทําหน้าที่เป็นอะไรทําหน้าที่เป็นทหารทั่วๆไปเลยนะครับผมฐานที่ประจําการอยู่ตามประสาทตามเมืองทําหน้าที่ได้อย่างหลากหลายมากๆเลยพวกเขาเนี่ยสามารถเป็น ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ในเมืองหน่วยรักษาความปลอดภัยกับพวกขุนนางนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับเป็นทหารหน่วยหลักที่ต้องออกรบในสมรภูมิซึ่งก็จะได้รับการฝึกการต่อสู้มาในระดับหนึ่งเลยอาวุธยุโทโธปกรณ์ชุดเกราะอะไรเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่ามีคุณภาพที่ดีแต่อาจจะไม่ดีเท่าพวกอัศวินนะด้วยความที่พวกเขาเนี่ยเป็นทหารอาชีพนะครับเป็นทหารที่ต่อให้ไม่มีสงครามไม่มีอะไรเนี่ยนะครับเขาก็ยังต้องประจำการปฏิบัติหน้าที่พร้อมรบอยู่ตลอดเวลานะครับผมซึ่งโดยส่วนมากเนี่ยอาวุธที่พวกเขาใช้กกันก็จะมีพว อุธยาวต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหอกง้าวทวนอะไรก็ตามรวมไปถึงพวกดาบลูกตุ้มและธนูด้วยนะครับซึ่งก็มีบ้างนะครับที่ทหารพวกนี้เนี่ยจะถูกฝึกให้ขี่มา้าก็จะกลายเป็นพวก h o r s ส m ม n ไปนะครับผมซึ่งทหาร Men a อ a r ารเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าจะเป็นทหารในสังกัดของพวกขุนนางชั้นต่างๆถูกไหมแต่ละคนเนี่ยนะครับก็จะมีกลุ่ม Men a อ a r ารของตัวเองไปแต่ถ้าเกิดเป็นเมนแอดอารที่ไม่ได้อยู่ในสังกัดของพวกขุนนางล่ะ ก็จะเป็นนะครับพวกทหารรับจ้างไปหรือที่เราจะรู้จักกันในนามของมือเชนารีเนี่ยแหละครับพวกทหารรับจ้างมือเชนารีเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกับ m ม i n a อาร์นะครับผมตรงที่ว่าพวกเขาเนี่ยเป็นทหารอาชีพพวกเขาเนี่ยรบเป็นมีอาวุธยุโทโธปกรณ์ชุดเกราะอ,อะไรที่พอจะมีคุณภาพ เพียงแต่พวกเขาเนี่ยนะครับรบตามคําสั่งผู้จ้างวานเท่านั้นเองซึ่งก็บอกเลยนะครับว่าการใช้งานของเมชเนอรี่เนี่ยมันถูกนิยมใช้กันตั้งแต่ยุคกลางตอนปลายไปจนถึงยุคเรเนซองส์เลยนะครับผมเพราะการที่อาณาจักรอาณาจักรหนึ่งหรือว่าเมืองเมืองหนึ่งเนี่ย เกิดต้องไปออกศึกขึ้นมานะครับทหารเมเนทอาร์มของเมืองเมืองนั้นเนี่ยอาจจะมีจํานวนที่ไม่พอซึ่งการจะรับสมัครหรือว่าฝึกใหม่เนี่ยมันอาจจะไม่ทันหรือว่าอาจจะต้องใช้ต้นทุนที่สูงเกินไปเนี่ยนะครับจึงได้เกิดมีการจ้างวานกลุ่มนักลบรับจ้างขึ้นมาหรือวพวกเมชเนอรี่เนี่ยแหละมาทําหน้าที่ในการออกศึกครั้งนั้นแทนนะครับเพราะแบบบางทีเป็นช่วงเวลาปกติเนี่ยเขาอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้เมเนทอาร์มเยอะขนาดนั้นไงการที่เพิ่มจานวนเมเนทอาร์มมาเนี่ยมันอาจจะกลายไปเป็นภาระทางด้านการเงินนะครับผมจ้างเมชเนอรี่ลบครั ยุคสมัยนั้นเนี่ยเลยมีกองเมชเนอรี่เนี่ยผุดขึ้นมาเต็มเลยนะครับผมซึ่งนี่แหละครับก็เป็น3ประเภทหลักๆของพวกทหารโปรเฟชชั่นอลหรือว่าทหารอาชีพแต่ถ้าเกิดเราพูดกันถึงทหารนอนโปรเฟชชั่นอลหรือว่าทหารที่ไม่ใช่ทหารอาชีพขึ้นมาเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้าเกิดเกิดสงครามใหญ่ๆขึ้นครั้งหนึ่งเนี่ยทหารโปรเฟชชั่นอลเนี่ยนะครับจะเรียกได้ว,ว่าเป็นแค่เปอร์เซ็นต์ส่วนน้อยมากๆในกองทัพกองทัพหนึ่งกำลังพลส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมาจากพวกนอนโปรเฟชชั่นอลทั้งนั้นเลยนะครับผมมซึ่่่่งพววกนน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 นอโปรรเเเเฟชัััลลลีียยยะคบ้ๆ คือทหารชาวบ้านเนี่ยแหละครับผมเป็นทหารที่อาจจะถูกเกณฑ์มาหรือไม่ก็ อาสากันมารบนะครับแล้วแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็จะมีการเรียกนอนพิเศลเนี่ยแตกต่างกันออกไปมากมายเลยอย่างประเทศไทยเราเนี่ยก็จะมีพวกทหารไพร่ถูกไหมครับหรืออย่างญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็นพวกอาชิการุแต่ถ้าเกิดเป็นยุคกลางยุโรปเนี่ยเขาจะมีพวกทหารไพร่แบบนี้เนี่ยนะครับถูกเรียกออกมาเป็น2อ,อย่างนั่นก็คือ 1. นึ่งเลวีสนะครับผมกับ2คือมิลิเชียซึ่งเลวีสกับมิลิเชียเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ามันเนี่ยมีความคล้ายกันมากเลยนะครับเพราะอะไรเพราะพวกเขาเป็นทหารชาวบ้านทหารชาวนากันหมดเลย มีความแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะครับผมอันนีน้ต้องบอกเลยว่าเลวิส <L ew is> กับมิลิเชียเนี่ยจากที่ผมไปค้นคว้ามาเนี่ยนะครับหลายที่เนี่ยเขาตีความเนี่ยบางที่ก็เหมือนกันบางที่ก็แตกต่างกันแตกต่างกันคนละจุดบ้างเหมือนกันคนละจุดบ้างคือมันเนี่ยมีความไม่ตายตัวนะครับสำหรับ2ประเภทนี้แต่ผมเนี่ยสามารถสรุปมาได้สั้นๆเลยนะว่ามันแตกต่างกันตรงไหนเลวี <L ew is> ส่วนมากเนี่ยนะครับมันจะเป็นทหารที่ถูกเกณฑ์มาแล้วก็นําไปฝึกแบบพื้นฐานสุดๆเลยนะครับมีการ จกอาวุธชุดเกราะให้ซึ่งคุณภาพของอาวุธชุดเกราะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นอาวุธชุดเกราะที่ห่วยมากๆเลยนะครับโดยที่ในช่วงยุคก,กลางตอนต้นเนี่ยนะครับทหารเีเวียส่วนมากเนี่ยนะครับเขาจะได้รับอาวุธมาเป็นหอกและโล่นะครับเพราะหอกเนี่ยมันใช้ง่ายถูกไหมมันแค่แทงอย่างเดียวการใช้ดาบเนี่ยมันต้องฝึกฝนไประยะเวลานานนะครับ ส่วนคนไหนเนี่ยถ้าพอจะมีหน่วยกล้ารหรือพอจะมีทักษะการยิงธนูเนี่ยก็จะได้รับการเกณฑ์ไปเป็นพลธนูนะครับซึ่งทหารพวกนี้เนี่ยนะครับมักจะถูกเกณฑ์มาจากหมู่บ้านเกณฑ์มาจากเมืองเพื่อให้ไปเป็นกองทัพหลักในการรบในสงครามสเกลใหญ่ๆที่ต้องใช้คนจํานวนมากๆเนี่ยนะครับในการรบเมื่อทําการรบเสร็จชนะศึกเนี่ยนะครับก็อาจจะได้รับค่าตอบแทนมาจํานวนหนึ่งหรือไม่ก็การยกเว้นภาษีนะครับหรือบางทีเนี่ยก็อาจจะไม่ได้อะไรเลยก็แล้วแต่ที่ไปนะครับผมส่วนอีกประเภทหนึ่งเนี่ยเขาจะเรียก,กว่ามิลิเชียนะครับซึ่งมิลิเชียส ที่ผมไปหาข้อมูลมาได้เนี่ยมันคือชาวบ้านติดอาวุธดีๆเลยเนี่ยแหละครับผมอาจจะเข้าร่วมกองทัพด้วยการถูกเกณฑ์หรือไม่ก็สมัครใจเข้ามาช่วยรบนะครับส่วนมากเนี่ยจะเป็นการรบแบบเชิงป้องกันหมู่บ้านป้องกันเมืองที่แบบต้องใช้กําลังพลเดียวนั้นเลยไม่มีการเดินทัพออ,อกศึกอะไรคือกูต้องจับอาวุธแล้วก็ปกป้องบ้านตัวเองเนี่ยส่วนมากมิลิเชียก็จะมาจากพวกนี้นะครับซึ่งบางทีเนี่ยก็อาจจะได้รับการแจกจ่ายอาวุธยุโทโธปกรณ์หรือถ้าหากไม่ได้รับพวกยุโทโธปกรณ์เหล่านี้เนี่ยพวกทหารชาวบ้านหรือว่ามิล ก็ต้องหยิบ จอบหยิบคราดหยิบเสียมหรือว่าอุปกรณ์การเกษตรของพวกเขาเนี่ยมาทําการต่อสู้นะครับซึ่งถ้าหลายคนฟังตรงนี้ไปเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับลองนึกว่าเป็นสมัยอยุธยานะทหารเลวีสเนี่ยก็จะถูกเกณฑ์มาจากตามท้องถนนตามเมืองหรือหมู่บ้านต่างๆว่าเนี่ยใครชายคนไหนาอายุมากกว่า18ปีให้ไปร่วมกองทัพไปร่วมรบในสงครามนี้นี้ก็จะถูกเกณฑ์กันไปนะครับได้รับยุโทโธปกรณ์ได้รับการฝึกแบบโคตรพื้นฐานนะครับส่วนมิลิเชียเนี่ยให้นึกภาพถึงชาวบ้านบางระจันนะครับผมที่ จับอาวุธขึ้นมาต่อสู้เพื่อปกป้องหมู่บ้านของตัวเองจะเป็นฟิลนั้นมากกว่านะครับผมแต่ก็อย่างที่เราได้บอกไปนนะครับว่าความหมายเนี่ยมันอาจจะคลุมเครือและอาจจะมีความ คล้ายึงหรือแตกต่างกันตามที่มานะครับให้คิดไว้ว่าเป็นคอนเซปต์เฉยๆแล้วกันว่าไอสองอันเนี้ยคือทหาร non professional หรือทหารไม่ใช่มืออาชีพส่วนทหารอาชีพเนี่ยก็จะเป็นพวกเ e n e t a r พวกอัศวินนะครับอะไรพวกนี้ก็ให้มองความแตกต่างตรงนั้นไว้แล้วกันนะครับผมวันนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้หากข้อมูลพลาดประการใดเนี่ยต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับไปแล้วครับผมบายบายครับสวัสดีครับ